สวัสดีครับรายการใครๆก็เข้าครัวนะครับ วันนี้ติจะมานำเสนอเมนูที่มีชื่อว่า ต้มยำไก่ผักแพวนะฮะเมนูนี้เนี่ยผมดัดแปลงมาจากยำจิ้นไก่นะฮะเป็นต้มทางภาคเหนือนะครับที่จะใช้อกไก่ต้มฉีกเป็นเส้นนะครับแล้วก็เครื่องเทศอีกมากมายเลย แล้วก็มีจุดเด่นตรงที่ผักแพวนะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะทำให้ขั้นตอนเนี่ยง่ายขึ้นแล้วก็ส่วนผสมเนี่ยลดน้อยลงเพื่อที่จะให้ได้ทำกันนะฮะจะได้ไม่ต้องไปหาส่วนผสมมากมาย แต่ว่าจะมีอะไรบ้างนั้นเรามาดูกันเลยครับ ต้มยำไก่ผักแพวนะครับ ก็จะมีอันนี้เป็นไก่ทั้งกระดูกเลยนะฮะ ผมก็จะสับให้ชิ้นพอดีคำนิดนึงแต่จริงๆของมันเนี่ยก็จะเป็นพวกไก่ต้มนะฮะอกไก่ต้มฉีกนะฮะอาจจะมีพวกหัวปลีย่างด้วยอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปแต่ว่าวันนี้ผมจะทำเป็นแบบของผมเองนะฮะชื่อว่า ต้มยำไก่ผักแพวนะฮะ ที่เหลือก็จะมี พริกขี้หนูแห้งครับที่ผมคั่วไว้เลยนะ น้ำปลาน้ำมะนาวครับอันนี้จะเป็นมะแขวนนะ ตะไคร้ครับผมก็จะเอาไปย่างเหมือนกันส่วนที่เด็ดของเราก็จะเป็นผักแพรวอยู่ตรงนี้มีกะปินิดนึงข่าเนี่ยผมก็จะเอาไปย่างด้วยหอมแดงครับย่างมากๆเลยให้ยิ่งแบบว่ายิ่งสุกยิ่งดีนะแบบเกือบไหม้เลยก็ได้ กระเทียมด้วยก็เหมือนกันครับแล้วก็ที่เหลือเป็นผงขมิ้นนะฮะอาจจะใช้เป็นขมิ้นสดก็ได้ สำหรับอัตราส่วนนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ครับ เอาละครับมาขั้นตอนต่อไปเลยนะ ผมจะตั้งน้ำไว้ให้เดือดเลยแล้วก็ เอาไก่นี่แหละ ที่เราเตรียมไว้ ทางบ้านถ้ามีหัวปลีย่างนะครับ ก็หั่นหัวปลีนะที่ย่างเสร็จแล้วแล้วก็ใส่ไปได้ <coughs> อร่อยเหมือนกัน จะครบสูตรเป๊ะมากยิ่งขึ้น นะครับ ระหว่างที่ต้มไก่เนี่ยเราจะมา ตำ เครื่องของมันอีกนิดนึงนะฮะระหว่างนี้เนี่ยถ้ามีฟองลอยขึ้นมาก็ช้อนออกไปด้วยนะ ผมจะเริ่มด้วย พริกขี้หนูแห้งนะครับที่ผมคั่วเอาไว้จนกรอบเลย <coughs> ปริมาณมากน้อยนะครับก็ตามแต่ทางบ้านสะดวกเลยนะยิ่งเยอะก็ยิ่งเผ็ดนะครับแล้วก็เวลาเราคั่วเนี่ยถ้ายิ่งไหม้ก็จะยิ่งหอมนะแต่ไม่ถึงขั้นกับไหม้ดำอะไรงั้นก็ไม่น่าจะใช้ได้ ผมจะเอาพริกเข้าไปนิดนึงเพื่อไม่ให้เผ็ดเกินไปนะ ตามด้วยครับกระเทียมแล้วก็หอมแดงที่ย่างเอาไว้นะครับ ย่างคั่วได้เหมือนกัน กะปินะฮะ เอาไปย่างซะหน่อยก็จะยิ่งหอมเข้าไปใหญ่ ที่เหลือก็เพียงแค่ตำครับ ข่านะครับที่ย่างไว้ตะไคร้ด้วย ใส่ไปในน้ำซุปเลยที่เราต้มไก่ไว้ ทีนี้ครับทีเด็ดของเราที่ขาดไม่ได้ ก็คือเจ้ามะแขวนนี่เองครับ เอาพวกเม็ดมันใส่ลงไปนะครับ ไม่ต้องเยอะครับ ทางบ้านเนี่ยถ้าเกิด หาตัวมะแขวนอย่างเดียวไม่ได้หรือว่า ถ้าไม่อยากจะเสียเวลาการตำนี่นะฮะอาจจะใช้พริกลาบเหนือ ได้เหมือนกันครับ ตำจนละเอียดเลยนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นก็เอาไปใส่ในซุปนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับ โอเคครับ นี่นะครับ ตอนนี้ข่ากับตะไคร้ที่เราย่างนะฮะ ก็หอมเป็นอย่างดีเลย ถามว่าทำไมต้องย่างนะฮะ ทีนี้เนี่ยเวลาเราไปย่างนะรสชาติแล้วก็ความหอมของมันเนี่ยจะแตกต่างออกไปจากต้มยำแบบสดนะฮะ อาจจะคล้ายๆพวกต้มโคล้งอะไรพวกนี้ด้วย แต่ตรงนี้ก็จะมีเอกลักษณ์ของมันตรงที่เป็น <coughs> มะแขวนฮะแล้วก็ ขมิ้น และก็ยังมีอีกครับถ้าเกิดเป็นแบบดั้งเดิมของเขาจริงๆเนี่ย ก็จะมีสูตรที่เพิ่มมากไปนะตอนนี้ผมจะใส่ขมิ้นผงขมิ้นลงไป ถ้าเกิดทางบ้านใช้ขมิ้นสดก็ตำไปพร้อมกับไอ้ตัวนี้แหละนะฮะ ใส่ลงไปละ คนนิดนึง แล้วผมก็จะใส่น้ำปลาลงไปเลย แล้วก็ต้มอีกหน่อยหนึ่งนะครับให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อนะฮะให้สมุนไพรเราเนี่ยมันหอมออกมาเครื่องเทศหอมออกมา น้ำปลาเข้าไปในไก่ไก่สุกดีเป็นอันใช้ได้ครับแล้วตอนสุดท้ายก่อนจะปิดไฟนะท่านผู้ชมก็ ใส่น้ำปลาลงไปชิมรสชาติให้ถูกใจนะฮะเท่านั้นเองก็เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปฮะการลงจานกันครับ เอาละครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาดูซิเป็นยังไง ทีนี้ผมก็จะใส่ ผักแพรวเลยนะฮะตอนที่ยังร้อนๆอยู่ กับน้ำมะนาว ถ้าสะดวกจะเป็นน้ำมะขามก็ไม่ว่ากันนะครับ แล้วก็ชิมรสชาติอีกนิดนึงนะ ก็เป็นอันใช้ได้ครับ ใส่ผักแพรวนิดนึง ส่วนใหญ่ถ้าจะทำนะฮะถ้าเกิดทางบ้านหาเป็นไก่บ้านได้ก็จะดียิ่งขึ้นนะ นี่นะครับหน้าตาก็จะ <coughs> ออกไปทางเหลืองเล็กน้อย หอมไอตัว เครื่องเทศที่เป็น มะแขว่นนะครับ กับ ผักแพรว เป็นอีก ต้ม รสชาติดีนะฮะรสชาติแซ่บเลยทีเดียวแล้วก็ ไม่ซ้ำใครครับ ไม่น่าเบื่อด้วยบางท่านอาจจะทานแบบว่าต้มโคล้งต้มยำต้มอะไรจนเบื่อแล้วก็ ลองเมนูนี้ดูครับเป็น น่าสนใจเหมือนกันเสร็จแล้วผมก็จะแต่งด้วย <coughs> ยอดผักแพรวนิดหน่อย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมทีนี้ทางบ้านก็ลองทำกันดูนะฮะสำหรับอัตราส่วนก็สามารถติดตามชมได้เหมือนเดิมเลยที่เว็บไซต์ foodtravel.tv นะครับวันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีครับ